กดไปที่ ticket หนึ่งใส่ตังเข้าไป เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ฮงแดนะครับผมก็เดี๋ยวจะพาไปกิน ร้านข้าวยำ นะเขาเรียกว่าเป็นข้าวยำบุฟเฟ่นะครับผมราคาก็ถูกมากๆนะถ้าเทียบเป็นเงินที่นี่นะครับผมก็ 5,000 วอนเท่านั้นเอง 5,000 วอนก็ตีเป็นเงินไทยประมาณ 150 บาทได้ ก็ปกติแล้วนะถ้าเกิดว่าอยู่เกาหลีเนี่ย 5,000 วอนต่อมื้อก็ถือว่าไม่แพงนะครับผมสำหรับมื้อหนึ่งนะแล้วนี่ถือว่ากินได้แบบว่าไม่อั้นด้วยนะครับสำหรับ ข้าวยำนะข้าวยำนี่ปกติแล้วก็ถ้าเรากินจานหนึ่งก็จะตกประมาณ 3-4 พัน 5,000 อะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าอันนี้ก็ได้กินได้เรื่อยๆหลายจาน ก็เดี๋ยวจะพาไปดูแล้วกันนะครับผมว่าร้านเนี่ยเป็นยังไงนะก็บอกว่าร้านนี่ ไม่ธรรมดา นะครับที่ว่าไม่ธรรมดานี่ก็คือเขาใช้ตู้ นะครับตู้เป็นแบบว่า บริการ ในการ คุมเรื่อง การจ่ายเงินนะไม่ธรรมดานะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ด้านหลังนี่นะครับผม เป็นย่าน ที่คนมาเดิน ช้อปปิ้งนะเรียกได้ว่าเยอะที่สุดแล้วนะครับผมก็คือฮงแดนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยงนะครับผมก็อาจจะไม่มีคนเยอะเท่าไหร่นะ ก็จะคึกคักเป็นช่วงเย็นๆค่ำๆนะครับผมแต่ว่าอันนี้เรามาข้าวกินนะเราไม่ได้มาช้อปปิ้งนะครับผมก็เดี๋ยวพาไปดูกันแล้วกันนะเส้นทางการไปนะผมก็ เดี๋ยวปรับเป็นกล้องหน้าแล้วกันนะ ก็เราจะเดินไปตามทางถนนนี้เรื่อยๆนะครับ อ๋อลืมบอกร้านที่เราจะไปนะครับผมร้านที่เราจะไปในชื่อร้านว่าบีบิรินะครับผมบีบิริเป็นร้านที่ต้องบอกว่าได้รับความนิยมอย่างยิ่งในหมู่วัยรุ่นนะครับผมของเกาหลีนะเพราะว่าเรื่องด้วยราคาถูกนะกินได้ไม่อั้นนะครับผมแล้วก็อยู่ใจกลางฮงแดซะด้วย นะ ก็เดินตามทางนี้ไปนะครับผม เราจะมาเจอทางแยกตรงนี้นะมีอินิสฟรีมีโกอินนะครับผม ด้านซ้ายมีสกินฟู้ดนะครับอันนี้เป็นสี่แยกนะอันนี้คือทางที่เราเดินมานะครับผมทางนี้ก็จะไปเจอวงเวียนนะครับผมสังเกตตึกด้านบนก็ได้นะครับที่มันจะเป็นตึกแบบ ไม่รู้แหว่งตรงกลางนั่นแหละก็เดิน มาตามทางนี้เลยนะพอถึงแยกนี้นะผมเราเลี้ยวซ้ายนะเลี้ยวซ้ายแล้วก็ไปตามทาง ตรงไปเรื่อยๆนะครับโซนตรงนี้ก็จะเป็นโซนพวกช้อปปิ้งเสื้อผ้า รองเท้า นะครับรวมถึงร้านเครื่องสำอางนะร้านเครื่องสำอางที่นี่ก็จะมีเยอะแยะข้างทางเลยนะไม่ได้ขึ้นในห้างอย่างเดียว นะครับเราก็จะเดินไปนี่แล้วเราก็เจอแล้ว เดินมานิดเดียวก็จะถึงแล้วนะครับผม นี่นะ ร้านบีบีรินะครับผมเขียนว่าบีบิมบับนะครับ นี่บิบิมบับ นะเดี๋ยวเราลงไปดูกันแล้วกันนะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะ ไปดูกัน นี่เดินมาก็จะเจอตู้ก่อนนะครับผม เดินมาก็จะเจอตู้นะ ตอนนี้ราคาเป็น 6,000 วอนแล้วนะครับ ไม่เป็นไรนะ 6,000 ก็ยังถือว่าไม่แพงนะครับผมสำหรับบุฟเฟ่ต์ข้าวยำนะ นี่ที่บอกว่าใช้ตู้ในการคุมค่าใช้จ่ายนะครับ ก็กดไปที่ ticket 1นะ อ๋อไม่ต้องกดสิ ก็ใส่ตังเข้าไป เอา ไม่ได้เหรอ พอเราใส่ตังไปแล้วก็จะได้ชามมานะครับ แล้วก็ มาตักนะมาตัก ก็คือ ซอส หวาน sweet and spicy นะครับ ก็จะไม่เผ็ดมาก นะส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบเผ็ดเลยนะครับผม นี่หน้าตาของมันนะครับผมมาแล้ว ดูซะก่อนสวยงามนะ ก็ ข้าวยำที่เราไปตักผักมารวมถึงเครื่องเคียงนะครับ แล้วก็ซุปมิโซะ นะครับ ทั้งหมดนี้ก็ 6,000 วอน นะครับ แต่ว่าถ้าไม่อิ่มก็เอาได้อีกนะ ก็จะคุ้มค่าแน่นอนนะครับ เอาจริงๆแค่ไม่ต้อง บุฟเฟ่ต์แค่จานเดียว 6,000 วอนก็โอเคแล้วนะ แล้วต้องบอกก่อนว่า ตักเราต้องกินให้หมดนะครับผม ถ้ากินไม่หมดนี่โดนปรับนะ โดนปรับอีก 2,000 นะ 2,000 ก็ 60 บาทนะ ก็ไม่น้อยๆนะครับ โดนปรับ 60 บาท อ่ะเดี๋ยวเรามาคลุกข้าวยำกันก่อน พอเราตักข้าวยำมาแล้วเราก็ต้องคลุกนะครับผมตามสเต็ป ปกติเวลาคลุกข้าวยำนี่ถ้า เราจะคลุกแบบ ละเมียดละไมนิดนึงนะ แต่ว่าคนเกาหลีเขาก็คลุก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 ไปเลยนะครับ ฉะนั้นเราก็จะคลุกคลุกคลุกไปเลยบ้าง ถ้าใครมากิน ครั้งแรกๆนะครับผมก็ แนะนำนะอย่าตักจนเยอะจนเกินไปนะครับ คือมันอาจจะนอกเหนือจากการควบคุมของเรานะ เพราะว่าตอนแรกเราคิดว่ามันจะกินหมด นะ แต่ว่าพอตักออกมาจริงๆแล้วเยอะมาก เพราะว่ามันไม่ได้มีแต่ข้าวไง พอมันรวมพวกผักพวกเครื่องเคียงไปด้วยแล้วเยอะนะครับ มื้อหนึ่งนี่ ตักข้าวนี่ก็สักทัพพีหนึ่งก็น่าจะโอเคแล้วนะ สำหรับปกตินะครับผมทัพพีเดียวก็พอ นะถ้าเกิดว่า กินแล้วยังไม่อิ่มก็ไปตักเพิ่มได้นะครับเพราะว่ามันเป็นบุฟเฟ่ต์เหมาราคา 6,000 วอนอยู่แล้วนะครับ นี่นะนี่คือหน้าตาข้าวยำที่เราคลุกแล้วนะครับผมก็ โห Korea style สุดๆนะครับส่วนรสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวขอลอง รสชาติก่อนนะ คือรสชาติมันแบบว่า สไตล์บ้านเขาเลยอ่ะ มันเหมือนกับแบบที่เราทำกินกันเองหรือว่าที่เรากินตามร้านที่ไทยอะครับผมมันก็เป็นแบบสไตล์บ้านเขาเลย ก็ ถามว่าอร่อยแบบสุดๆไหมก็อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนะครับผมแต่ว่า ไม่แย่นะโอเคเลยทีเดียวนะครับผม โอเคนะอร่อยอยู่ครับ ทั้งกิมจิแล้วก็ทันมูจินะอร่อยอยู่ นะครับ ส่วนข้าวยำนี่ก็ อร่อยอยู่แล้วนะ โอเคครับทุกอย่างโอเคหมดเลย ถือว่า <coughs> คุ้มค่านะ 6,000 วอน ถ้าตีเป็นไทยก็180 บาทนะครับผมแต่ว่า อาจจะสูงไม่เชิงจะสูงก็ปกตินะครับผมแต่ว่าถ้าตีเป็นเงินเกาหลีก็ถือว่าไม่แพงเลยนะครับผมสำหรับ 6,000 วอนแล้วก็ข้าวยำที่กินได้แบบไม่อั้นนะครับแถมอาจุม่าก็ใจดีซะด้วยนะถ้าเขาเห็นว่าเป็นคนต่างชาติเนี่ย แล้วเขา รู้ว่าเราแบบว่า ทำตัวไม่ถูกจะไปยังไงต่อเขาจะช่วยนะครับผมก็ไม่ต้องกังวลนะสำหรับใครที่อาจจะแบบว่า ไม่ได้เกาหลีหรือว่าอังกฤษไม่เก่งหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมไม่ต้องกังวลนะครับผมคือเดินมาที่ตู้กดบัตรอย่างที่บอกแล้วก็เข้ามาส่งตั๋วให้นะครับผมแล้วก็ถือชามแล้วก็ตักได้เลยนะครับแค่นี้เองนะ อันนี้ก็จะเป็นตู้กดน้ำนะครับ ตู้กดน้ำเราก็จะมีแก้ว เขาจะมีแก้วไว้ให้ นะครับเราก็แค่เปิดแล้วก็ หยิบมาแล้วก็มากดน้ำกินข้างล่าง ส่วนด้านหลังก็จะเป็น ที่คืนจานชามนะครับ พอเรากินเสร็จแล้วก็ ต้องหยิบจานชามมาคืนตรงนี้นะ ก็แยกประเภทให้เรียบร้อยนะครับเขียนไว้หมดแล้วนะแก้วชามจานเครื่องเคียงอะไรอย่างนี้น้ำซุปนะครับ โอเคก็ขอตัวไปกินก่อนก็คงต้องแค่นี้ก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่นะ